โอ้มันมืดมากเลยอะ
เดี๋ยว
แป้งลองโทร
พี่แป้งโทรนะ พี่แป้งลองโทรดู มีคนดูสามคนแล้ว คุณเสือ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะพามาชมรถนะคะเป็นรถโคโลราโดสีส้มคันสุดท้ายหนึ่งคันสุดท้ายนะคะ ไม่มีอีกแล้วคันเดียว เป็นสี่ประตูสีส้มค่ะรุ่นนี้อ่า
แค่นี้
สวยมาก
น่าดูไป
มีแค่คันเดียวนะคะโปรโมชั่นนะถูกมากๆคันสุดท้าย แต่คันนี้เราแต่งเนาะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ
เรามีการ ว้าว เป็นสี่ประตูตัวท็อปนะคะแต่งซิ่งมีแต่งกระจังหน้าด้วยนะคะ ใครสนใจทักมานะคะหนึ่งคันสุดท้ายคันเดียวในโลกนะสีส้มคันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอ้โหสวัสดีค่ะลูกค้าที่เข้ามาทั้งหมดนะคะสิบเจ็ดท่านนะคะเรากำลังจะให้ลูกค้ามาชมรถสีส้มกันนะคะ สวยมากยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะเนี่ยแต่กระจังหน้าเราเปลี่ยนนะคะ อ่ะ น้องนิ้งถือ ไป สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะโปรโมชั่นเช็ครถเชฟโรเลตกับน้องดาวค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมรถโคโลราโดสายซิ่งค่ะ ไปนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะแต่งนะคะ แต่งเป็นชุดแต่งเลยนะคะด้านหน้าคันนี้คันเดียวคันเดียวในโลกชมเลยค่ะสวยมาก นะคะมีไฟ daylight นะคะแล้วก็เลยพาชมดูเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโปรโมชั่นนะคะตอนนี้นะคะดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาเลยมาเลยดูกระจกมองข้างค่ะลูกค้าขานี่ด้านนี้จะเป็นสีดำเลยนะคะเพราะว่าแต่งด้านหน้าเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ เหลือกันไม่มากนะคะรถนะคะเดี๋ยวเราจะพาชมเรื่อยๆนะคะเพราะว่าจริงๆตอนนี้เรามีรถจำนวนแบบหลักหัวมากๆเลยแต่เราอยากให้ชมคันนี้หน่อยเพราะว่าเป็นคันเดียวนะคะภายในรถนะคะก็จะมีหน้าจออะไรปกตินะคะเป็นไมล์ลิงก์นะคะลิงก์กับทางโทรศัพท์ได้เลยอ่า สี่ประตูนะคะ กว้างมาก กว้างมากนั่งสบายมากเลยนะคะค่ะ ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะคะที่ราคาไม่แพงนะคะ ไม่แพง มาก ล้อเป็นล้อแม็กนะคะเราสามารถแต่งซิ่งได้นะคะและเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถที่แต่งซิ่งอีกเนาะเรามีสี่ประตูแต่งซิ่งด้วยนะคะแต่วันนี้เราให้ชมสีส้มกันไปก่อนพลางๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นยกสูงเรามีแค่คันเดียวนะคะคันสุดท้ายสีแดงนะคะใครคว้าใครเร็วใครได้นะคะจับจองได้เลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีแดงสดเป็นรุ่น ยกสูงตัวแคปนะคะอ่า ปกติราคารถมันอยู่หกเก้าเก้าเลย แต่ตอนนี้เราเหลือราคาแค่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะโปรโมชั่นนะคะดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะผ่อนเดือนไม่เกิน แปดพัน ค่ะลูกค้า ท่านใดสนใจนะคะเราผ่อนยาวสูงสุดหกปีนะคะลูกค้า ด้านนี้นะคะจะเป็นตัวยกสูงค่ะล้อแม็กแต่เราจะมีโปรแถมด้วยนะคะล้อแม็กแต่งซิ่งให้นะคะแต่สเปคคันนี้จะเป็นคันเดิมๆเลยที่ยังไม่ได้แต่งนะคะ เราชมนะคะมีสีแดงนะคะกับสีขาวอย่างละหนึ่งคัน ใครเร็วใครได้นะคะลูกค้า ถ้าใครสนใจยังไงทักกันมาได้นะคะลูกค้าเราอยู่สาขาวิภาวดีค่ะสำนักงานใหญ่ โชว์รูมของเชฟโรเลตนะคะเราจะเป็นที่สุดท้ายของการปิดโชว์รูมในการขายรถนะคะแต่ศูนย์บริการเราก็เข้าสู่ได้เหมือนเดิมค่ะ มีลูกค้าท่านใดสอบถามอะไรเข้ามาได้นะคะทักทายได้นะคะว่าเออยังไงจัดไฟแนนซ์ยังไงนะคะเพราะว่า inbox จะเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเราก็เลยลองไลฟ์สดดูอ่า นี่โชว์รูมเราใหญ่โตมากเลยนะคะแต่รถก็เหลือแบบหลักหน่วยมากๆ โลโก้สามารถเปลี่ยนได้นะคะลูกค้าขาปกติจะเป็นสีทองแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวได้เหมือนกัน สวยงามมากอันนี้เราจะพาไปเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูรถที่แต่งอีกทีหนึ่งนะคะที่ว่าสายซิ่งที่เราจะเตรียมส่งมอบลูกค้านี่จะมีวันเสาร์ก็จะมีลูกค้ามาจากนครปฐมเลยอ่ามารับรถแต่จะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะปกติสี่ประตูนะคะเดี๋ยวอธิบายก่อนมีทั้งหมดสองรุ่นนะคะมีตัวเตี้ยนะคะสองรุ่นที่เราขายนะคะก็คือสี่ประตู แอล เอส นะคะผลิตแค่สีขาวเท่านั้นนะคะรุ่นนี้นะคะเงินดาวน์โปร สามหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะคะแล้วก็ผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน นะคะกับสี่ประตูอีกรุ่นหนึ่งของดาวนะคะเป็นตัวท็อปเรียกว่าสี่ประตู แอล ที นะคะก็เหมือนคันสีส้มที่ดาวให้ดูไปเมื่อกี้นะคะแต่สเปคสองรุ่นนี้จะต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวดาวค่อยอธิบายสเปคให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ดาวมีสี่ประตูสองรุ่นเท่านั้นเองอ่าแล้วก็แคปนะคะก็จะมีตัวยกสูงนะคะ มีทั้งหมดนะคะตอนนี้ที่ดาวมีขายทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันนะคะคือแคปกับสี่ประตู ก็ถ้าเป็นสี่ประตูเริ่มต้นเนี่ยก็จะเรียกว่า แอล เอส นะคะตัวรถนะคะก็คือ ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปไปดูกันตรงนี้ดีกว่า ปกติสี่ประตู แอล เอส มันจะไม่ได้โชว์ตรงนี้นะคะมีใครอยากจะเห็นสี่ประตู แอล เอส ไหมสีขาวถ้ามีทักขึ้นมาและเดี๋ยวเราจะพาไปชม ข้างหลังกันอ่าไปดูที่รถกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าคันนี้ที่โชว์เนี่ยจะเป็นสี่ประตู แอล ที แต่ว่าเราเปลี่ยนกระจังหน้านะคะถ้าโดยปกติเนี่ยกระจังหน้าจะไม่ใช่แบบนี้แต่นี้เราเปลี่ยน สี่ประตู แอล ที นะคะเด่นๆเลยเขาก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ด้านนี้จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อ่าสามหลักๆนะคะสี่ประตู แอล ที เนี่ยจะมีมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถอ่า แล้วก็สี่นะคะจริงๆจะมีกันชนหลัง ที่รถนะคะ ห้านะคะก็คือหน้าจอ จะมีไมค์ลิงก์ นะคะ อ่า หลักๆของสี่ประตู แอล ที นะคะราคาต่างกัน เจ็ดหมื่น บาทค่ะ โปรโมชั่นเงินดาวเท่ากันหมดเลยต่างกันที่ยอดผ่อนค่ะลูกค้าจะเหลือยอดผ่อนเดือนละ เก้าพัน นะคะแต่ถ้าเป็นสี่ประตู แอล เอส จะเป็นตัวถูกยอดผ่อนจะเหลือเดือนละ แปดพัน ถ้ายังไงเดี๋ยวดาวอ่ะจะจบปิดตัดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวดาวจะพาไปชมรุ่นที่เป็นสี่ประตู แอล เอส กันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะมาให้ลูกค้าชมอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวดาวขออนุญาตก่อนเพราะดาวลองไลฟ์ดูก่อนว่าเขาจะอยากให้ลูกค้าเห็นแค่สีส้มไง นะคะอ่าถ้ายังไงเดี๋ยวลูกค้าทักเข้ามา inbox กันเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย